ครับสวัสดีครับผมนายธนกฤต ไทยทวีอายุ 53 ปีนะฮะอาชีพเกษตรกรทำสวนส้มโออำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ จุดเริ่มต้นนะครับคุณพ่อทิมไทยทวีนะครับ สร้างในเรื่องของสวนส้มโอมณฑลนครชัยศรีนะครับเป็นเกษตรกรรุ่นที่ 2 ต่อจากคุณพ่อทิมไทยทวีนะครับแล้วเราก็จะมีในเรื่องของส้มโอขาวน้ำผึ้งทองดีซึ่งเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของจังหวัดนครปฐมนะครับ ในเรื่องของอาชีพของเกษตรกรเนี่ยฮะสวนส้มโอนะครับการทำสวนส้มโอเนี่ย เป็นอะไรที่ทำแล้วเกิดความยั่งยืนนะครับปลูกครั้งหนึ่งอยู่ได้ 30-40 ปีเลยนะครับแล้วก็มีความต้องการสูงมากของภายในประเทศและต่างประเทศนะครับ ส้มโอที่สวนนะครับก็เป็นพันธุ์ขาวน้ำผึ้งนะฮะทองดีเราก็ได้รับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับก็คือ GI เนี่ยเป็นแบรนด์ท้องถิ่นก็เหมือนกับเป็นแบรนด์ท้องถิ่นนะแล้วก็เราก็ได้รับ นครปฐมการันตีจากท่านผู้ว่าจังหวัดนครปฐมด้วยนะครับ เมื่อเราทำสวนส้มโอแล้วเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของนำเทคโนโลยีเข้ามาสู่สวนส้มโอนะฮะในภาคการเกษตรเราให้มีการ ลดต้นทุนด้วยนะฮะแล้วก็ประหยัดแรงงานด้วยนะครับโดยเราจะมีเรือมิสเตอร์อาร์กิเทคเรือรถน้ำอัจฉริยะไร้คนขับนะครับนะฮะเราก็สร้างเรือตัวนี้ขึ้นมา ในสวนส้มโอของเรานะครับเราจะเน้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็ระบบนิเวศเป็นหลักนะครับดูแลธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่เป็นคาร์บอนต่ำหรือคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์นะครับเราก็มีการพัฒนาและก็เรียนรู้กับส้มโอจนมีคุณภาพที่ดีเราก็นำส้มโอเนี่ยเข้าไปประกวดนะฮะจนชนะเลิศนะครับ ครับเราก็เลยทำปัญหาให้เป็นปัญญานะครับแล้วก็เกิดการเรียนรู้และถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับบุคคลทั่วไปเป็นที่รู้จักของชาวไทยและชาวต่างประเทศและหน่วยงานต่างๆทั้งข้าราชการหน่วยงานภาคเอกชนก็เข้ามาศึกษาดูงานที่เราแล้วก็มีนักเรียนนักศึกษานะฮะเข้ามาฝึกงานกับเราด้วยนะฮะแล้วก็มาดูงานมีการทำการวิจัยร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะฮะในเรื่องของการ ผลิตส้มโอฐานเรียนรู้ต่างๆที่เข้ามาแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวเกษตรเชิงนิเวศอย่างสร้างสรรค์นะครับ ไม่มีความสำเร็จใดโดยไม่ผ่านความยากลำบากหรือความเพียรพยายามและมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะฮะแล้วเราก็ต้องมีการปรับและเปลี่ยนแปลงให้กับทันยุคทันสมัยนะครับสร้างมูลค่าเพิ่มทำน้อยให้ได้มากนะครับ